เราได้ลูกไม้มาใหม่หนึ่งกระถางค่ะ เป็นบอนสีลูกไม้ที่มีความคล้ายกับบอนสีพระปรุหนังมาก เป็นไม้ที่มีอนาคตอีกต้นหนึ่ง เราไปดูความสวยของน้องกันค่ะ